สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ การ ทำนาในยุคใหม่นะครับ ในสมัยใหม่ว่า มีวิธีการทำอย่างไร ที่จริงภาคอื่นๆนะครับ ก็ ทำแบบนี้มานานนั่นแหละ แต่ว่าทางภาคอีสานที่ผมอยู่นี่ก็ เพิ่งจะเริ่มได้เมื่อประมาณหลายปีก่อนนะครับ อาจจะเป็น 10 ถึง 20 ปีก่อน นะครับ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆครับ สมัยก่อนก็มีการ ตกกาก่อนนะครับตกกาแล้วก็จังค่อยลกกาจะ แล้วก็จังค่อยเอาไปดำนะครับก็ใส่เวลาเป็นเดือนพูนละแต่ว่ายุคสมัยใหม่เนาะครับ ยุคสมัยใหม่ก็เปลี่ยนไปนะครับ นะเฮ็ดหน้าก็ประยุกต์ขึ้นมานะครับ ประยุกต์ขึ้นมาอีกหน่อยนึง นะจากสมัยก่อนเฮ็ดอีกแบบนึงนะครับ มาหอดสมัยทุกมือนี่ก็เฮ็ดอีกแบบนึงนะครับ นะเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า <laughs> วิธีการทำนาแบบใหม่นะครับทำอย่างไรทำแบบไหนนะครับ ผลผลิตจะดีไหม นะครับกะไปเบิ่งเอานะครับ ไปเบิ่งเอานะครับ พี่น้องนะครับ นะกะ เป็นช่วงของฤดูการทำนานะครับฤดูการทำนาก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะครับผม ครับข้างหลังผมก็เป็น พันธุ์ข้าวนะครับข้าวปลูกตัวนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเจ้าอยู่ฝั่งนู้น นะตอนนี้ผมเตรียมพันธุ์ข้าวมาไว้ที่ทุ่งนาแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยว ย้ายข้าวปลูกไว้เนาะครับเนาะ ไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อให้อันพี่น้องที่เพิ่นมาซอยวานน่ะวานง่ายๆขึ้น นะครับก็ฮอดฤดูกาลนะครับฮอดฤดูกาลก็ได้เวลานะ วานถาฝนฝนมาแล้วสุดหนึ่งครับ ฝนมาแล้วก็ไถหุดไถหุดแล้วก็สิลงวานมื้อนี้ครับ นะวานถารถไถรถไถเพิ่นสิมาสวยๆ นะครับอันดับแรกก็สิย้ายเขาปลูกไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าวเจ้าครับข้าวมะลิ ที่เอามาวาน ครับเมื่อกี้ ฝั่งพูนเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวครับ ก็ใส่เป็น หน้าวานด้วยครับหน้าวาน หน้าวานก็คือ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะครับก็คือ เป็นหน้าดำหน้าดำกะตกกะ ตกกะแล้วกะ พ่อกะเหย้าแล้วก็ จังคอยมาโลกกะจังคอยมาดำก็ใช้เวลาเป็นเดือนครับ ใช้เวลาเป็นเดือน ในการดำหน้า แต่ว่าทุกมือนี่ก็เปลี่ยนไปครับ นะเปลี่ยนไปก็มาเป็นหน้าดำ หน้าวานครับ <laughs> ขอโทษครับมาเป็น หน้าวาน นะครับ ใช้เวลา บ่ถึงครึ่งมือครับผม เนื่องด้วยระยะเวลา ในการทำนานะครับเร่งตามรถไถครับ แต่ว่ายังมีบางส่วนนะครับ ที่ผมเคยไป พบไปเห็นนะครับ อยู่ทาง จังหวัดอื่นๆอย่างเช่น ผมไปทางมุกดาหารเนาะครับบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่เพิ่นก็ยังใส่วิธีการดำนาอยู่หน้าดำนะครับก็คือตกกาแล้วก็ โลกาแล้วก็ไปดำ นะครับตัวนี้เป็นประมาณปลายเดือนพฤษภาแล้วครับนะฝนตกมารอบนึงแล้วก็ได้ไถหุด นะครับไถหุดแล้วก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ มาหว่าน นะครับ ก็เป็น วิธีแบบใหม่ๆนะครับวิถีชนบทประยุกต์นะครับเปลี่ยนไปแล้วทุกมือนี้นะครับ <laughs> เห็นหน้ากันแล้วนำรถไถครับพี่น้องครับนะก็ว่านแล้วก็ทาฝนนะครับทาฝน นะครับเดี๋ยวสิย้ายเขาปูนะครับเดี๋ยวสิย้ายเขาปูไว้ก่อนนะให้ทา ทางพี่น้องเพิ่นมาซอยครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับอากาศเนาะครับก็ผม อันเว้าดูคือคำว่าอากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อนมากๆเนื่องจากว่าอากาศร้อนแห้งครับก็ ทำให้ กล้องผมที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยบางช่วงมันร่วน เขาร่วนครับเนื่องจากว่าอากาศเขาร้อนนะครับไปย้ายเขาครับย้ายเขาก่อน ย้ายเขาปูไปไว้ตามจุดต่างๆ โอ้น่ะไปเรื่อยๆแล้วครับ ไปปังๆช่วยหน่อยเร็ว แบกแบก ครับก็เริ่มว่านแล้วครับตัวนี้เป็นข้าวเหนียวทางนี้เป็นข้าวเหนียว จากพันธุ์นี้ยังดอก <laughs> แต่ว่าข้าวเหนียวครับ <laughs> จากพันธุ์นี้ยังดอกบ่ฮู้หรอกครับว่าฮู้แต่ว่าเป็นข้าวเหนียว ข้าวสันปะตองมาสั่น เนี่ย อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนมากๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับวิธีการหว่านนะครับก็ ลงแขกบ่มีแล้วนะครับทุกมื้อนี้ครับวิธีการลงแขกก็คือ การขอแห้งจากชาวบ้านนะครับก็บ่มีแล้วนะครับก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะครับ ก็เลยใส่อันวิธีการลงแขกเฉพาะพี่น้องเจ้าของนะครับ เฉพาะพี่น้องเจ้าของก็ ขอแห้งเพิ่นมาซอยชั่วคราวนะครับนะประมาณจักเช้าหนึ่งนะครับประมาณจักเช้าหนึ่ง นะให้เพิ่นมาซอยวานก่อนนะครับให้เพิ่นมาซอยวานตัวนี้ก็เป็นวิธีการแบบสมัยใหม่ นะครับ <laughs> นะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ แต่ก่อนแมนอยู่ครับก็คือ วิธีการลงแขกก็คือการขอแห้งนะครับจาก ชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันมาซอยดำหน้าหรือมาซอยเกี่ยวเข่าแบบนี้นะครับทุกมือนี่ก็บ่มีครับทุกมือนี่ก็บ่มี นะก็เลย ขอแห้งจากพี่น้องนะครับก็บ่ได้จ้างนะครับก็เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกันธรรมดานี่แหละครับนะมีเขาเลี้ยงมีเครื่องดื่มบ้างนะครับน้ำคงน้ำขวดก็ว่ากันไปนะครับตาม ที่ เฮาเคยเฮ็ดนะครับเฮาเคยเฮ็ดนะอันนี้แหละครับวิถีชนบทที่ยังอยู่ นะครับโตบางอย่างกับบ่อยู่บ่มีแล้วคือจังวิธีการลงแขกนะครับคือจังที่ผมบอกนั่นแหละครับ นะก็บ่มีก็เลย นี่ล่ะได้เฉพาะ แห้งจากพี่น้องนะครับพี่น้องมาซอย นะครับมาซอยวันเขานะมือรุ่นมือหลังเฮากับไปซอยเขาคือกันครับมาซอยเขาคือกันนะ ก็ช่วยกันไปนะครับช่วยกันไป นะครับ ฝนนะครับฝนก่อนหน้านี้ก็ตกมาหลายเทื่อแล้วครับพี่น้องครับนะตกมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเนาะครับก่อนเลือกตั้งก็ตกมาสุดหนึ่งทางหมู่บ้านของผมก็ได้เซ็นพ่อปู่นะครับเซ็นแล้วก็ยังบ่ตกอยู่มีการฟ้อน ถวายนะครับ แล้วก็มาตกมือแห่นางแมวครับพี่น้องครับ <laughs> ประเพณีตัวนี้ก็ยังอยู่เด้อครับเนี่ยประเพณีตัวนี้ก็ยังอยู่ก็ยังมีการแห่นางแมวอยู่นะครับแห่นางแมวแห่ตอนบ่ายๆนะครับพอบ่ายแก่ๆฝนก็มาเลยนะครับพายุลูกแรกที่เขาแต่ก่อนหน้านั้นข่าวก็มีอยู่ว่าอันพายุสิเข้าอยู่ครับ นะพอแห่นางแมวแล้วก็ฝนสุดใหญ่มาเลยครับนะเป็นฝนแรกนะครับเป็นฝนแรก นะแล้วก็อีกมือนึงนะครับก็คือมือเลือกตั้งครับมือเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยก็ฝนตกอย่างหนักคือกันครับนะแต่ว่าดินก็ยังบ่อิ่มน้ำอยู่ นะครับก็ถ้าฝนอีกคือเก่าครับถ้าฝนอีกคือเก่านะครับ แล้วก็ หลังจากฟานแล้วนะครับคือจังผมบอกก็คือสิ รอฝนไปก่อนนะครับรอฝนไปก่อนนะครับฝนตกแรกก็มาปีนี้ก็ อึ่งนะครับก็ยังบ่ได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับอึ่งก็ยังบ่ได้กินอยู่ แล้วก็ ดอกกระเจียวก็บ่ได้กินเนาะครับปีนี้อึ่งก็บ่ได้กิน <laughs> มันจังใดก็บ่รู้นะครับนะก็บ่รู้คือกันนะครับบ่ค่อยสมบูรณ์หรือจังใด อึ่งที่เขาขายตามตลาดนะครับกิโลละ380บาทอันนี้หมายถึงอึ่งแม่ไข่เด้อครับ นะหมายถึงอึ่งแม่ไข่ นะถ้าอึ่ง แบบคละนะครับแบบคละผสมกันกับกิโลละ280ครับอันนี้ทางจังหวัดที่ผมอยู่ด้วยครับอันนี้ทางจังหวัดที่ผมอยู่เพราะฉะนั้นก็ราคาแต่ละท้องที่นะครับอาจจะบ่คือกันนะครับแต่ว่าฝนตกมาปีนี้นี่ปกติอึ่งพอสิหาซื้อในตลาดมากินได้เนาะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยบ่มีเลยนะครับดอกกระเจียวก็ยังบ่ได้กินเห็ดก็ยังบ่ได้กินครับปีนี้ครับ <laughs> มันแล้งหรือจังใดก็บ่ทราบครับพี่น้องครับนะอย่างเช่นบักม่วงเนาะครับอยู่หน้าผมก็มีบักม่วงอยู่3ต้นนะครับทุกปีนี่สิได้กินครับ ปีที่แล้วปี65นี่ฝนดีขนาดนะครับบักม่วงดกเต็มต้น นะครับดกเต็มต้นจนว่า ได้ขายก็บ่มีคนซื้อนะครับก็ได้แจกพี่น้องแจกพี่น้องก็บ่เอาดอกเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็มีคือกันดกคือกัน นะครับมาปีนี้นี่บ่ได้เลยครับบักม่วงนี่บ่มีเลยนะบ่ได้เลย นะ3ต้นนี่ผมเก็บรวมกันได้ ครึ่งกระสอบปุ๋ยครับนะได้ครึ่งกระสอบปุ๋ย3ต้น นะครับ เป็นนำความแล้งหรือจั่งใดหรือว่าปีใดที่บักม่วงดกนี่สิเป็นฝนดี ผมก็บ่ฮู้นะครับ ปีนี้ฝนบ่ดีบ่ บักม่วงคือจั่งบ่ติดนะครับ ผมก็คิดเองเนาะครับพี่น้องครับ ผมก็คิดเองนะครับ ทีนี้วิธีการหว่านข้าวนะครับ แตกต่างจากหว่านกล้าจั่งใดเนาะครับ วิธีการหว่านข้าวนะ ก็หว่านข้าวนี่สิหว่านห่างกว่าหว่านกล้านะครับ หว่านกล้าสิหว่านถี่กว่านะ หว่านข้าวก็สิห่างขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตเต็มที่นะครับ เจริญเติบโตเต็มที่เนาะ อันนี้คือวิธีการหว่านนะครับ นะ ก็หว่านซอยกันนะครับ หว่านซอยกันนะ ข้าวก็เป็นข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวก็เอาไว้กินเองนะครับ ข้าวเจ้าก็เอาไว้ขายส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาไว้กินนำนะครับ เพราะว่าราคาข้าวเจ้านี่สิดีกว่าราคาข้าวเหนียวนะครับ นะ อันนี้คือข้าวที่หว่านนะครับ ต่อไปวิธีการทำนาเนาะครับพี่น้องครับ สมัยก่อนสิใช้ควาย ใช้ควายไถนานะครับ เพื่อเป็นแรงงานนะครับ เป็นแรงงานในการทำนานะครับ ใช้ควายไถนา ใช้คนทำนาเฮ็ดไผเฮ็ดมันนะครับ ก็คือเฮ็ดของเจ้าของนะครับ ไถนาแล้วก็หลกกล้าดำนาอยู่เป็นเดือนจั่งซั้นนะครับ นะ อันนั้นคือยุคสมัยก่อนเนาะครับ มาทุกมื้อนี่ก็เฮ็ดนามื้อเดียวนะครับ ใช้เรียกว่าเครื่องทุ่นแรงนะครับ <laughs> เป็นจำพวกรถไถนานะครับ แต่ก่อนเป็นควายไถนา แล้วก็พัฒนามาเป็นอันรถไถนาเดินตามเนาะครับ นะ พัฒนามาเป็นรถไถนาเดินตาม แล้วก็มาฮอดรถไถปัจจุบันนะครับ ใช้วิธีการปั่นนะครับ ใช้วิธีการปั่นนะ การหว่านแล้วก็ปั่นกลบนะครับ อันนี้คือวิธีการทำนานะครับ เปลี่ยนไปอยู่ครับพี่น้อง เปลี่ยนไปอยู่นะครับ เปลี่ยนไปอยู่นะ มาแล้วครับ ครับ ก็ใช้รถไถนะครับ จ้างเพิ่นมาปั่นเนาะครับ นะ เว้าดูหลายนะครับ อากาศร้อนมากนี่ก็คือกล้องมันรวนนะครับพี่น้องครับ นะ บางช่วงจนว่าอันภาพลายต้องขออภัย ขออภัยมากๆนะครับ นะ อากาศร้อนทำให้กล้องมีอาการชัดเจนเลยนะครับ กล้องรวนนะ อันนี้ก็เป็นทางภาคอีสานบ้านเฮานะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงการทำนาเนาะครับ สมัยก่อนใช้ควายไถนา แล้วก็พัฒนามาเป็นอันรถไถเดินตาม แล้วก็มาเป็นอันรถไถปัจจุบันนะครับ ใช้โรตารี่ปั่นนะครับ ใช้โรตารี่ปั่นนะ ก็ทำให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ มื้อนี้ดินแข็ง แข็งมากนะครับ ดินแข็งมากนะ ขนาดฝนมาสองเทื่อนะครับ ดินก็ยังไม่อิ่มตัวอยู่นะครับ ก็ยัง อุ้มน้ำบ่อยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของช่วงฝนแรกๆ เนาะครับ ฝนแรกฝนใหม่ๆ ก็เป็นจั่งซี้แหละครับ แต่ว่าเจ้าของรถไถเพิ่นก็ว่าดินแน่นไวนะครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ นี่แหละครับ นะ เพิ่นก็มาปั่นให้นะครับ นะ อันนี้คือขั้นตอนของการทำนาของยุคปัจจุบันนะครับ นะ ขั้นตอนการทำนาของยุคปัจจุบันนะ หลังจากที่ไถแล้วก็ต้องดูแลนะครับ ก็ต้องดูแลนะครับ เรื่องของน้ำ เรื่องของหญ้านะครับ นะ ใส่ปุ๋ยใส่หยัง เดี๋ยวฮอดระยะเวลานะครับ ก็จะได้ใส่ปุ๋ยนะครับ นะ เปิดน้ำใส่หรือเปล่งน้ำออก ถ้าน้ำมันหลายเกินไปนะครับ นะ ตามวิถีของอีสานบ้านเฮาเด้อครับ อันนี้อยู่ทางภาคอีสานเด้อครับ ครับ ปกติแล้วนะครับ ก็ทุกๆ ปีนะครับ ก็ก่อนที่สิหว่านข้าว ผมก็สิได้หว่านปุ๋ยฮองพื้นก่อนเนาะครับ นะ หว่านปุ๋ยฮองพื้นไปก่อน แต่เนื่องด้วยปีนี้นะครับ ราคาปุ๋ยแพงนะครับ แพงมากนะ ราคาปุ๋ยขึ้นตั้งสองเท่านะครับ นะ ขึ้นตั้งสองเท่า ก็เลยปีนี้บ่ได้หว่านปุ๋ยฮองพื้นนะครับ บ่ได้หว่านปุ๋ยฮองพื้น นะ ก็เอาตามสภาพแหล้วครับ นะ จั่งค่อยดูแลในช่วงที่เขาขึ้นมานะครับ พอได้เวลาที่ใส่ปุ๋ย ปกติก็ใส่นะครับ ปีนี้ก็บ่ได้ใส่อันปุ๋ยฮองพื้นนะครับ <laughs> ปุ๋ยมีราคาแพงนะครับ ปุ๋ยมีราคาแพงก็บ่ได้ใส่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของยาฆ่าหญ้านะครับ ปกติแล้วก็บางพื้นที่เพิ่นก็ใช้นะครับ ทางที่ผมอยู่เพิ่นก็ใช้คือกันนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยก็บ่ใช้นะครับ มาหลายปีแล้วแหละนะครับ นะ บ่ได้ใช้พ่นยาฆ่าหญ้า ยาคุมหญ้านะครับ ผมก็บ่ได้ใช้ดอกนะครับ ก็พยายามลดนะครับ พยายามลดนะ เพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยของตัวเฮาเองแหละครับ <laughs> เรื่องของความปลอดภัยนะครับ นะ บ่ว่าแต่สิเป็นโรคฉี่หนูหรืออิหยังก็แล้วแต่นะครับ ที่มากับสารเคมีนะครับ กับสารเคมีนะ ทุกมื้อนี้ก็เฮ็ดให้ทรัพยากรทางธรรมชาติหลายๆ อย่างนะครับ ได้สูญพันธุ์ จะเรียกว่าสูญพันธุ์ก็ได้เด้อครับนะ อย่างเช่น ถ้าเป็นฝนตกสมัยก่อนนะครับ ฝนตกเฮาได้อึ่งนะครับ ตอนเช้ามาก็ออกไปท่งไฮ่ท่งนา ก็ไปเก็บบักหอยครับนะ บักหอยนานะ กอดกันอยู่นะครับ เป็นคู่เป็นกลุ่มนะครับนะ บักหอยนาไปเก็บมา มาประกอบอาหารนะครับ มาลวกมาต้มนะครับ แจ่วนะ อันนั้นคือสมัยก่อนนะครับ ยามตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ ตื่นยามเช้าก็ลุกไปเก็บบักหอยนะครับ ลุกไปเก็บบักหอยนะ ไข่บักหอยก็สีขาวนะครับ ไข่บักหอยก็สีขาวอยู่นั่นล่ะนะครับ นะ ภาพเก่าๆ นะครับ ภาพเก่าๆ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วครับนะ บ่มีแล้ว นะบ่ว่าที่จะเป็นบักหอยบ่ว่าที่เป็นกบเขียดปูนะครับปูก็ยังเหลืออยู่แน่ นะครับแต่ว่าหอยที่ว่าฝนตกแรกนี่บ่มีเลยครับทางบ้านผมนี่บ่มีเลย นะ <laughs> น่าจะสูญพันธุ์เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับน่าสิสูญพันธุ์แล้วล่ะนะครับ นะทางอื่นเป็นยังไงบ้างเนาะครับนะเป็นยังไงบ้างเนาะทางที่อื่นนะครับ ก็แม้กระทั่งหอยเชอรี่นะครับพี่น้องครับหอยเชอรี่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า อันหอยเชอรี่ระบาดกัดกิน ต้นข้าวของชาวไร่ชาวนานะครับ ได้รับความเสียหายจำนวนมาก นะครับช่วงนั้นนะครับหอยเชอรี่แต่ปัจจุบันนี้นะครับหอยเชอรี่ก็ยังสูญพันธุ์คือกันครับ <laughs> ยังสูญพันธุ์คือกันก็คิดว่านะครับน่าสิมาจาก สารเคมีที่เฮาใส่ นะครับสารเคมีที่เฮาใส่นะทำให้ หลายๆอย่างนะครับทรัพยากรที่เป็นทรัพยากรธรรมชาตินี่ ได้สูญพันธุ์ไปนะครับทีนี้หอยเชอรี่นะครับ สูญพันธุ์ไปแล้วทีนี้จะบริโภคอย่างไรนะครับก็มี อันน้องชายผมผู้หนึ่งนะครับเพิ่นก็ จังใดล่ะนะครับเพิ่นเป็นคนที่ มักสิเฮ็ดอีหยังแปลกๆกว่าหมู่นะครับ เพิ่นก็เอา หอยเชอรี่มาเลี้ยงครับพี่น้องครับมาเลี้ยงแล้วก็ขายก็บ่ได้ย่างขายบ่ได้เร่ขายคือสมัยก่อนดอกครับ นะขายก็คือขายทางโซเชียลนะครับขายทางโทรศัพท์นี่แหละ นะครับถ่ายรูปลงนะครับถ่ายรูปลงแล้วก็โพสต์ขาย นะครับ ตอนนี้นะครับขายบ่ทันนะครับในหอยเชอรี่สีทองนะครับ <laughs> นะครับเพราะว่าคนทุกมื้อนี่อยู่หน้าโทรศัพท์นะครับจะซื้อของจะขายของก็อยู่แต่หน้าโทรศัพท์ นะครับ ตอนนี้เพิ่นว่านะครับที่เพิ่นเลี้ยงบักหอยขายก็คือ ออเดอร์มีเยอะแยะนะครับออเดอร์มีหลายแต่ว่าเพิ่นส่งของบ่ทัน นะครับมื้อหนึงตอนนี้เพิ่นได้ประมาณเกือบพันนะครับ1,000 บาทต่อวัน นะครับบางมื้อก็บ่มีขายบ่มีส่งให้ลูกค้านะครับนะก็ แบบนี้แหละครับนะครับในเมื่อไม่มีกินตามธรรมชาติก็ต้องหาซื้อนะครับนะพอบ่มีของตามธรรมชาติมันก็ต้องเลี้ยงนะครับเลี้ยงเห็ดคือกันนะครับพี่น้องครับเห็ดนะเห็ดก็คือกันตามโคกตามป่านะครับผมเคยเอาหัวเชื้อเห็ดนะครับ มาปลูกนะสิเอิ้นว่ามาปลูกก็ได้มาหว่านเนาะครับนำสวนนะครับบ่ขึ้นนะครับพี่น้องบ่ขึ้นเพราะว่าระบบนิเวศของเขาไม่ได้นะครับระบบนิเวศของเขาไม่ได้นะเพราะว่าระบบนิเวศของเห็ดผมเบิ่งใน สารคดีนะครับในโซเชียลนี่แหละนะมันจะมีการ แลกเปลี่ยนสารอะไรสักอย่างของเขานะครับระหว่างต้นไม้ใหญ่ๆที่เป็นต้นไม้ในป่านะครับ ที่เป็นต้นไม้ในป่า เขาจะแลกเปลี่ยนสารเคมี สารอะไรสักอย่างเลยทางธรรมชาติ ผมจำชื่อบ่ได้นะครับ นะ เห็ดกะให้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่กะให้เห็ด ทีนี้ก็ทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับ ทำให้เกิดปฏิกิริยา เฮ็ดให้เห็ดสามารถขึ้นได้นะครับ ก็บ่แปลกแล้วครับ เห็ดที่ขึ้นอยู่ตามป่าตามเขานะครับ <laughs> นำสวนนำไฮ่นำนาคือจั่งบ่มีนะครับ บ่ค่อยมีนะ อันนี้คือเรื่องของเห็ดนะครับ นอกเหนือจากเลี้ยงของขายนะครับ พวกปูนะครับ ปูต่างๆ ก็เริ่มมีคนที่เลี้ยงขายแล้ว เพราะว่าตามไฮ่ตามนามันบ่ค่อยมีแล้วนะครับ บ่ค่อยมีนะ ก็เนื่องด้วยความแล้งหรือจั่งใด หรือเป็นเพราะสารเคมีนะครับ ใส่หลายโพดนะครับ อย่างเช่นทางบ้านผมนะครับ เฮ็ดนาแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ เฮ็ดนาส่วนหนึ่งประมาณ 60-70% อีก 30-40% เพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยนะครับ นะ เพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยนะ เพราะว่าโรงงานที่อำเภอที่ผมอยู่ก็มีโรงงานอ้อยนะครับ นะ อยู่ในอำเภอ นะ ชาวบ้านนะครับ ชาวนาชาวสวนชาวไร่บางส่วนเพิ่นก็เฮ็ดทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งเฮ็ดอ้อยทั้งเฮ็ดนานะครับ นะ สองอย่าง ได้รายได้ทั้งสองอย่างนะครับ บางคนก็เฮ็ดนาทั้งหมดเลยนะครับ บ่เฮ็ดอ้อย บางคนก็เฮ็ดอ้อยทั้งหมดนะครับ บ่เฮ็ดนา นะ ก็แล้วแต่ความคิดของเพิ่นนะครับ นะ เฮ็ดนา เฮ็ดไร่อ้อย แล้วก็มีการเลี้ยงงัวเสริมนะครับ เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ ที่มีอยู่ในชุมชนนะครับ มาแล้วครับ ฝ่ายเสบียง ฝ่ายส่งอาหารมาแล้ว ปีเตอร์ ปีเตอร์มาแล้ว ฝ่ายส่งกับข้าวมาแล้วครับ กล่องข้าวน้อย กินข้าวด้วยครับ นั่งไล่แมงวัน บ่ให้เห็นหน้าดอกครับ ฟ้าวกินนี่สิแล่น มดมันไล่ มดมันขึ้น
เรามันต้องเกิน 100 150 เครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ ลำดับต่อไปก็คือ ให้รถไถปั่นครับ รถไถใส่โรตารี่ ปั่นกลบเมล็ดข้าว ที่เราหว่านไปแล้วเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนอยู่ อากาศร้อนมาก นี่แหละครับ ทำนาแบบใหม่ครับ ครับก็ใส่รถไถนะครับจ้างเพิ่นมาปั่นเนาะครับ นะ เว้าดูหลายนะครับอากาศร้อนมากนี่ก็คือกล้องมันร่วนนะครับพี่น้องครับนะ บางช่วงจนว่าอันภาพไล่ต้องขออภัยมากๆนะครับนะอากาศร้อนทำให้กล้องมีอาการชัดเจนเลยนะครับกล้องร่วน นะอันนี้ก็ เป็นทางภาคอีสานบ้านเฮานะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงการทำนานะครับ สมัยก่อนใส่ควายไถนาแล้วก็พัฒนามาเป็นอันรถไถเดินตามแล้วก็มาเป็นอันรถไถปัจจุบันนะครับใส่โรตารี่ปั่นนะครับใส่โรตารี่ปั่น นะก็ ทำให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อนี้ดินแข็งมากนะครับดินแข็งมากนะขนาดฝนมา2เทือนะครับดินก็ยังไม่อิ่มตัวอยู่นะครับก็ยัง อุ่มน้ำบ่อยู่นะครับก็เป็นเรื่องปกติของช่วงฝนแรกๆเนาะครับ ฝนแรกฝนใหม่ๆก็เป็นจังซี่แหละครับแต่ว่าเจ้าของรถไถเพิ่นก็ว่าดินแน่นไว้นะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ นะเพิ่นก็มาปั่นให้นะครับนะอันนี้คือ ขั้นตอน ของการทำนาของยุคปัจจุบันนะครับนะขั้นตอนการทำนาของยุคปัจจุบัน นะหลังจากที่ไถแล้วก็ต้องดูแลนะครับก็ต้องดูแล นะครับเรื่องของน้ำเรื่องของ หญ้านะครับนะใส่ปุ๋ยใส่หยังเดี๋ยวหอดระยะเวลานะครับก็ จะได้ใส่ปุ๋ยนะครับนะเปิดน้ำใส่หรือเปล่งน้ำออกถ้าน้ำมันไหลเกินไป นะครับนะ ตามวิถีของอีสานบ้านเฮาด้วยครับอันนี้อยู่ทางภาคอีสานด้วยครับ ครับหลังจากที่ปั้นแล้วนะครับก็ พอมีเวลาผมก็สิตัดหญ้าเนาะครับปกติแล้วก็ ต้องตัดหญ้าต้องดูแลนะครับต้องมาปั่นกันแท้ต้องมา ตัดต้นวัชพืชนะครับมาถอนมาเผานะครับแต่เนื่องด้วย ผมก็มีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีเวลาเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับมาเฮ็ด นะครับมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แล้วก็เลี้ยงงัวด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็เลย บ่ค่อยมีเวลาที่สิมา ตัดแต่งนะครับบ่มีเวลาที่มาตัดแต่งก็ตามสภาพแหล้วครับหว่านแล้วก็จังค่อยตัดหญ้านะครับที่นี่ก็เสาร์อาทิตย์ก็จังค่อยมาดูแลนะครับไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับอย่างเช่น ตามมุมนะครับตามแจนะครับก็ยังบ่ได้ซับยังบ่ได้แต่งนะครับก็ผู้ละ นะครับมือหลังมือรุ่นผู้ละนะครับจังค่อยมาซับมาแต่งมาหว่านเติมเพิ่มเติมนะครับจากพี่น้องเพิ่นมาซอย นะครับจากพี่น้องเพิ่นมาซอย นะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นของเจ้าของเอง นะครับก็ดูแลเองนะครับดูแลดีก็ <laughs> มีผลผลิตที่ดีนะครับขนาดเฮาไปเป็นลูกจ้างนะครับไปเป็นลูกจ้างไปเฮ็ดให้ผู้อื่นนะครับเฮาก็ยังเฮ็ดดีนะครับนะมาเฮ็ดของเจ้าของก็ต้องดูแลดีๆนะครับก็ต้องดูแลดีๆ นะครับเพื่อให้ผลผลิตมันได้ หลายขึ้นนะครับ อย่างเช่นโซนทาง หมู่บ้านผมนะครับก็มีทั้งเฮ็ดนานะครับ แล้วก็เฮ็ดไร่อ้อยนะครับ เฮ็ดนาก็ประมาณ 60-70% ครับ อีก 30-40% เพิ่นก็เฮ็ดไร่อ้อย เนื่องจากว่าในอำเภอที่ผมอยู่ก็มีโรงงานน้ำตาลอยู่ครับนะ เพิ่นก็ปลูกอ้อยนำนะครับนะ บางปีก็อ้อยก็ราคาดี บางปีก็อ้อยราคาถูกธรรมดาแหละครับ สิ่งตัวใดที่มีหลายๆนะครับ มีหลายมันก็สิราคาถูกนะ ถ้ามีน้อยก็สิราคาแพงนะครับ ราคาข้าวเปลือกก็คือกัน พอฮอดฤดูกาลที่ว่า อันฤดูกาลเก็บเกี่ยวเนาะครับ <laughs> ราคาข้าวเปลือกก็จะถูกลงเนาะ พออันยามหน้าดำนานะครับ <laughs> นะ ยามหน้าดำนาก็ราคาก็อาจสิแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับนะ แพงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ปกติแล้วนะครับ ทุกๆปีก่อนที่ผมจะหว่านข้าวนะครับ ผมสิหว่านปุ๋ยฮองพื้นก่อนนะครับ แต่ปีนี้นะครับ เนื่องด้วยราคาปุ๋ยมีราคาสูงมาก <laughs> ราคาสูงแฮงครับ ขึ้น 2 เท่าเลยนะครับ ผมก็เลยบ่ได้หว่านปุ๋ยฮองพื้นนะครับ บ่ได้หว่านปุ๋ยฮองพื้น ผมก็หว่านข้าวไปเลยนะครับ หว่านข้าวไปเลยนะ ก็ลองเบิ่งนะครับ ลองดูนะครับว่าผลผลิตจะดีขึ้นไหมนะครับ ผลผลิตจะดีขึ้นไหมนะครับ ปกติก็จะหว่านปุ๋ยรองพื้นก่อนทุกปีนะครับ นะ ก็ถ้าเบิ่งนะครับ ดูแลเอานะครับ นะ จั่งซี้แหละครับพี่น้อง ทางภาคอีสานนะครับ ทางภาคอีสาน ภาคอื่นๆเนี่ยวิธีการหว่านแบบนี้เขามีมานานแล้วนะครับ เขามีมาโดนแล้วครับ ทางภาคกลาง ทางอยุธยา ทางปทุมธานี ทางพุ้นนะครับ เขาก็หว่านมาโดนแล้วแหละนะครับ ก็มีแต่ทางภาคอีสานบ้านเฮาที่ว่าดำนะครับ หลกกล้าแล้วก็ดำนานะครับ นะ เป็นยุคก่อนๆนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ทางภาคอีสานเฮาก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับนะ ประยุกต์ขึ้นมานะครับ นะ ก็ทำให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะ ตามวิถีนะครับ ตามวิถีที่เปลี่ยนไปนะครับ
ครับเพื่อนๆครับ สำหรับการทำนายุคใหม่สมัยใหม่นะครับ วิถีชนบทประยุกต์นะ ตอนนี้ก็ปั่นยังไม่เสร็จนะครับ รถไถกำลังปั่น ใส่โรตารี่ปั่นประมาณเกือบ 2 วัน ก็ไม่ถึง 2 วันหรอกครับ เนื่องจากว่ารถไถพี่เขา เมื่อเช้าเขาไปไถเจ้าอื่นอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็มาช่วงประมาณ 10 โมงนะครับ นะ ก็มาปั่นนะครับ สำหรับตัดหญ้าตามคันนานะครับ ก็ตรงไหนยาวก็ตัดไปก่อนนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วค่อยมาตัดอีกนะครับ ช่วงที่มีเวลาว่างนะครับ หลังจากนั้นก็รอฝนนะครับ รอฝนตกลงมานะครับ พอขึ้นแล้วก็พอถึงระยะเวลาที่พอใส่ปุ๋ยแล้วค่อยมาใส่ปุ๋ยนะครับ ตัวนี้คือขั้นตอนวิธีการทำนาแบบยุคใหม่สมัยใหม่ วันเดียวนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> มื้อเดียวนะครับ เฮ็ดนามื้อเดียวแล่นนำรถไถครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องเสียงเพลงบรรเลงวัวนะครับ วิถีชนบทประยุกต์นะครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวปลูกหญ้านะครับ ทำไร่ทำนานะครับ นะ ตามชนบทบ้านเรานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ